สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
เรามาทายแรงค์จากผู้เล่นทางบ้านกันครับผม
ครับผมทีครับ theeluvfamily ครับ
ผมตาลครับ JohnOlsen ครับผม
และผมLAMMYSNAXครับ
แล้วคนแพ้มีบทลงโทษอะไรไหม
ไม่มีครับรักกันครับ
มีใครได้ที่โหลก็น่าจะเลี้ยงตีน้อยครับ
ต้องมี
ไม่มีตังค์แล้ว
เลี้ยงคนที่หนึ่งที่สอง
พร้อมยังครับ
จัดไปครับ
พร้อมนะครับ
มาดูคลิปแรกกัน
โว้
โอ
อุ้ย้ยิงคมจัง อุ้ยมีเสียงด้วยเหรอโอ้ย
โอ้ย ผู้
โอ้
เชี่ยยิงคมกว่ากูอีก
What a clean
ตกใจหมดเลย
เอ็ดด้วย
โอ้
หนอ
อ๋อ
ขอเดาเลยครับวิเคราะห์จากทางฝั่งตรงข้ามครับ ดูหล่อนไปนิดนึง
ผมว่า
ผมให้บอลครับ
มี Iron Bronze Silver
โก
Gold ผมว่า Gold กับ Plat สักโกแล้วกัน
ผมว่าแพทครับ
จานบอลมันยังมองพื้นกันอยู่เลยมั้งบอลน่ะ
คำตอบก็คือ โกครับ
อันนี้ก็เอาคะแนนน้อยที่สุดดิใช่ปะ
ไม่
ไม่ใช่
ก็ลำ3คะแนนผม2คะแนนได้1คะแนน
ไม่
เฮ้ยไม่มีนะไม่มีอันนี้ไม่มี
ถูกคือหนึ่ง
ผมดู agent มันมีเลนอะมีอะไรนะมีบิมมีโอเมนด้วยอะทีมมันอะ
ขอดู line up
ทีมตรงข้ามอะดูจากทรงแล้วแพทไม่น่าเล่นอย่างนี้
เออ ลืมมอง line up ว่ะ
ผมคิดว่านะเดาเอา
หัว
อุ้ย
ไม่แหลกจังอะ
อุ้ย โอ้ยแสบตา
Down A.
โอ้ยิงแม่น
One enemy remaining.
ผมว่าเล่นเป็นนะเนี่ย
ดูเดายากจัง
อีกสักรอบแล้วกันครับ
เกมนี้มันแบบ ยิงเหมือนกันหมดเลยเหรอ
เมื่อกี้โกตอนแรกจะให้อิ่มด้วยคลิปเมื่อกี้
เอ้ยพี่โยรู้ด้วยนะ
โอ้ยโยรู้ด้วย
ฮีโร่มา agent มันก็ดูแบบ
ดูโอเคอยู่
ตลกไปหน่อยอะฝั่งโจรอะ
เออแต่ฝั่งจะมีโยรุมีเสกไม่มีบิชไม่มีบิชนี่หว่า ฝั่งนี้ไม่มีบีช
อืม ขาว
อืม
มุมแฟดมันแฟดมุมไหนวะ ทำไมถึงไม่เห็นแฟด
ถ้ามันน่าจะแฟดตูด
เป็นหัว
แฟดสูตรด้วยเหรอ
เพิ่งดูแข่งมาเมื่อวานผมว่าแพทแล้วกัน
เป้า
ได้ละ
เป้าก็ไม่ลงพื้นผมให้แพทแล้วกัน
แล้วมี Ascendant ด้วยนะ
ผม
ผมขอแพท
ว่าแพทหรือไดมอนด์วะ
ไอ้ที่ยากชิบหาย
เดาอีกน้องไอ้เหี้ยกูก็เดา
ผมว่าแพทวะ
ผมว่า Silver ครับ
โอ้โหใครไปที
เขาเอ็ดเลยนะไอ้สัตว์
เมื่อกี้ก็เออย่างโกเลย
เอา
เออวะ
เนี่ยแต่เขาเปิด ulti แล้วเขาแบบยืนให้สแปมเนี่ยเห็นปะมันเลยแบบว่าไม่น่าแรงเยอะ
นี่ผมก็ทำแบบนี้นะ ตอนเล่น
ลำตอบแล้วครับ
แพทครับ
เพราะว่า
ดูทรงจากการเล่นมั้งครับอันนี้เดาเลยเดาล้วนเลย
ทีตอบว่า
Silver ครับ Silver
เฉลยครับ Diamond ครับ
โอ้ตอนแรกจะตอบ Diamond อยู่แล้ว
โอ้ diamond แล้ว
ไอ้บอลไม่แฟดวะ
โอ้ว่าอยู่ว่า Plat กับ Diamond สองทีมสองอย่างนี้
ไม่แฟดวะน้อง
ติดอย่างเดียวมันมีโยรุอ่ะเห็นโยรุแล้วเลยคิดว่า Plat อ่ะ
เออเจมันฮาไปหน่อยวะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหบิมนานี้
อุมีแอตตาด้วยโอ้
โห
โอ้ ไม่มี skin ด้วย
มีสกายอีก เกาหัวเลย
โอ้โหโอ้เล็งมาแต่
อ๋อ
อุ้ย
ไกลเลยเท้า
พอรู้ออกเลย
เอ้ยแรงเริ่มต้นอะไรนะครับพี่
Iron ครับ
Iron แรง Iron ครับ
บอลครับตอบเลยแบบมั่นใจเลยฮะ
Iron แล้วก็อะไรนะครับ
เมียต้าด้วยนะ
Iron แล้วก็บอลผมก็ว่าก็บอล
Iron แล้วก็บอลผมว่าบอลว่ะ
ผมก็ว่าบอลเหมือนกัน
ดูสโมกดิ ขอตอบครับคำตอบสุดท้ายคือบอลครับ
เนี่ย
ไม่ดูให้จบก่อนเลยเหรอ
เป้าสวยจัด อุบอลครับ
เฮ้ย
ยิงสแปมด้วยนะเฮ้ยฉลาดอยู่ โอ้
โอ้
เอ็ดกันทุกแรงเลย
แต่ผม เขายิงดีนะแต่ผมรู้สึกว่าสไตล์การเล่นหรือแบบภาพรวมของ agent มันไม่น่าเกินแบบ
ไม่น่าเกินสโกผมว่า
ผมเลือกบอลเหมือนเดิมครับ
บอลครับเห็นแอตตรงแอตตามีบิมด้วย
บอลครับ
บอลโอเค
สูงหน่อยเว้ย
ที่พายแล้ว
Silver ครับ
เมื่อกี้กูเพิ่งถามว่าหรือว่าซิน
ไม่มีใครถูก
ผมเมื่อกี้
Silver
Silver ครับ
เพิ่งบอกว่าหรือว่า Silver วะโอ้ ผิดมาสองอันติดแล้วเนี่ย
Iron จะขนาดไหนวะเนี่ย
เสียดายเสียดายอ่ะ
อันนี้มากกว่าบอลเหรอ
ใช่ครับอันนี้มากกว่าบอล
ใช่
โอ้ชิต
อันนี้ก็เกือบโกแล้ว
โอ้
เปิดบูมด้วย
อืม
เจ็ดไม่แดด
โอ้
มันแดงไปแล้วเปล่า ไม่สโมกด้วย
ไม่สโมกด้วยไม่ทำอะไรเลย เอ้ย
อุ้ยเล่น
เอ้ย
เล่นเล่นดีจังเลย
เอ้ย
โอ้เล่นดีจัดเลยว่ะ
สูตรไหนนะ
พี่ชายสโมกกับไหมพี่ชาย
แต่ปะเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ผมนี่
วางเป้าดีจัดตัวยิงขาให้มันเดินช้า
เฮ้ยมองอะไรวะเพื่อน
เฮ้ยอย่าบูลลี่ดินี่ไง
อุ้ย นี่ไง
มองไหน
มองหัวเพราะรู้ว่ามันต้องนั่ง
อ๋อ
อ่านจะอ่านขาดจังวะ
ไปที่ Iron ครับ
ผมว่าบอลอันเนี้ยอ่ะ
อ่ะผมบอลเหมือนกัน
ผมบอลเลย
ตอบเลยใช่ไหมครับ
บอล
ครับ
Iron
เลยครับ
บอล
ครับแม่งดูแล้วปิดเลยปิดเลย
ไม่ต้องดูแล้วบอลเลย
Iron ครับ
บอลครับ
ผมว่าบอลแน่ๆ
คำตอบคือ Iron ครับ
กระดุมหลุดอีก
กูตอบตามพี่ตังกูก็ไม่ที่โหลแล้ว
The fuck
โอ้ยทำไมมันแบบนิดเดียวขาดนิดเดียวขาดนิดเดียวตลอดเลยอะ
ตีน้อยเว้ย ไม่อะไรนะไม่อะไรนะที่รัก
อุ้ยคม
เสียงไปไหนอะไม่มีเสียงที่ดูยากนะสวย
เฮ้ย
เฮ้ยยิงแถบด้วยกันไว้เพื่อเดี๋ยวมันชุบเดี๋ยวมันชุบ เดี๋ยวเสกชุบ
เปิดมีดด้วยมาเด็
เปิดทำไม
มาเอสมาเอสมาเอสมันบอกอยู่
แดดอะ
น่าจะคลิปเก่า
อ๋อเออคลิปเราตอบเลย
ผมให้โกครับ
ผมให้แพทครับดูจากการเดินแล้วแบบว่ามีแบบมีชั้งเชิงแบบว่าเปิดมีดแล้วก็ลอยมายิงอะไรเงี้ยครับมีแดดด้วยเออคิดว่าน่าจะเป็นแพท
แพทครับ
แต่มีการยิง trap Chamber นะ
ใช่อะไรกันเวลาเสกมันชุบ Chamber ขึ้นมาครับในอ่านเกมขาดมาก
เฉลยนะครับ คำตอบคือโกครับ
Yes yes yes
โอ้ยสกอร์ เท่ากันหมดเลยเหรอวะ
yes
ยี่น่าตอบตาม
หนีกูไม่ได้มึงไงเฮีย
เฮ้ย
เชิงดูเชิงได้วะ
เดี๋ยวกูตอบตามแล้ว
ว้าวจ้าจ้าอุ้ย สมมติเพื่อนฉลาดจัง เฮ้ยสับมีด
อุ้ย
โอ้
แฝดขาวมากเลย
โอ้
เป้าลอยไปหน่อย
เฮ้ย
ดูการสื่อสารแล้วมัน
มีคิวจอน HP คิวจอน HP ด้วย Diamond แน่นอน
ใช่ใช่มีสิทธิ์อยู่เพราะว่า
มีไฟไล่วายด้วยแล้ว smoke ให้
การสื่อสาร
นี่เลง heaven
นี่มีไวเปอร์ด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่มีไวเปอร์ด่านนี้เหรอ
มีว่า มันเป็นตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ด่านนี้ไม่เล่นกันนะ
ปิดประตูไปยังอ่ะ
นี่ smoke ให้
มี smoke heaven ด้วย
ด้วย วันติ
ว้าไปเล่นด้วย
โอ้ฉลาดจัง Diamond ว่ะ
แต่วางปิดนะ
โอ้โหมีม่าน Viper ด้วยเฮ้ย โหเล่นโคตรฉลาด ฮันยองฮันซามิดา
อู้
Diamond ครับ มั่นใจมากอันเนี้ย Diamond เลย
Immortal ครับ
ไดมอนด์ครับ
Immortal เลยเหรอ Diamond ครับ ดูจากการสื่อสารดูจากวิธีการเล่นมีชั้งเชิงอยู่ครับน่าจะ Diamond แบบไม่ผิดพลาดอย่างนี้แน่นอน
Immortal ครับคือสไตล์การเล่นเราก็น่าจะ
มีสิทธิ์ที่จะเป็น Im ได้อยู่
ใช่ครับ
หรือว่า
ไดมอนด์ครับ
Im ยังไม่ออกเลยสักคลิปนี่ว่า
เฮ้ยหรือว่า Ascendant วะ
แล้วก็
ไหนพี่ขอดูคลิปอีกรอบหนึ่งครับ
เอาดูอยู่อีกรอบ
ขอดูอีกรอบหนึ่ง
อยากรู้ว่าคิดมานานยังวะ
ไอ้ยังมีไวเปอร์ดิ ยิงบนห้องเรามีไวเปอร์เหรอ ไปตอบแล้วตอบเลยนะ
ผมตอบ Ascendant
ไม่กูคิดว่ามันคือ
ไม่ใช่
Ascendant
ใช่แน่ๆมั่นใจมากเลย
ผมก็เลือกคำเดิมแหละ Im แหละ มึงอะ
ไดมอนด์ครับ
โอ้โหบอกเลยข้อนี้ไม่มีคนหนึ่งได้คำตอบได้คะแนนแน่นอนอ่ะไม่มีทางผิดจากนี้แน่นอน
เฮ้ยฉีกเลยนะครับ รามเอเซนเดนพี่ตาล
Im ครับ
พี่
ขอใช่เถอะนะ
ไดมอนด์ครับ
คำตอบคือ Ascendant ครับ
จะตอบไม่ได้อยู่แล้วสัตว์
เฮ้ยบอกแล้วนี่ ได้สองแล้ว
ว่าแล้วมันมี Ascendant ด้วย
ไม่ผมเห็น Fade ด้วยแหละเห็น Fade เพราะว่าถ้าเป็น rank Ascendant เปิดมันต้องมี Fade มาด้วยเลยคิดว่าเป็น Ascendant
เป็นคลิปของคนบางบอน
ใครนะ
มันชื่อว่าคนบางบอน
คนบางบอน กำนันหมูปะเนี่ย
Immortal ครับ
อิมครับ
Immortal ครับ
อิม
อิมครับ
ตอบตามพี่ตามตอบตาม
เพราะผมมีเพื่อนเขาครับ
นี่เหรอ
<laughs> พูดมั่ว อิมครับยังไงก็อิม
มี recon ด้วย
ไม่ต้องดูให้จบคลิปเลย
ผมว่าอิม
ปิดเลยปิดเลย เฉลยเลยครับ
แน่นอนอิมแบบแน่นอนครับ
Immortal พอแล้วครับเดี๋ยวเขาเท่พอแล้วพอแล้วปิดเลยปิดเลย
อิมแบบ100%เลยดูจากเป้าแล้วด้วยเป้านี้คือแบบ rank Im ใช้กันเยอะ
ดูดิยิงโคตรไว ยิงไวพี่ตาลอีกเอ้า
ดูยิง อ้าวนี่มันคลิปใน stream พี่
ยิงเหมือนทีเลยนี่หว่าไอ้ยิงเหมือนทีเลยอะ ช็อตยิงไซเฟอร์อะ
ดูช็อตสุดท้ายดู ยิงแล้วแดน นี่อิมครับ
อิมครับ
อิ
Immortal ครับ
เฉลยเลย
มแน่นอนอิมแน่นอนครับ
Immortal
สามเสียงเหมือนกันหมดครับ
ครับ
ถูกต้องครับ Immortal คนบางบอน
หก หกเท่ากัน
ลอยลำแล้ว
หกอะไร
ผมลอยลำแล้วตอนเนี้ย
สอง
อ๋อเขานับเขานับสอง
2 กับ 3ผมได้3
อีกข้อหนึงครับข้อสุดท้ายแล้ว
อินเซปเตอร์
โอ้ เฮ้ยไทมิ่งไหน
โอ้
เฮ้ย
โอ้
นี่มันเสียงไอ้นี่นี่ว่ะ
เสียงใครวะ
เสียงไอ้นี่ไอ้
ไอ้ตา
ไม่ไอ้ทหารบกอะชื่อทหารบกอะไรแรงอะ เรเดียครับคนอินโดแน่นอนพนันเลย
เรเดียนครับ
เรเดียนครับ
มันแบบว่า comp ฮีโร่ทั้งสองทีมมันเล่น comp ปกติแล้วก็ดูแบบดูหน้าเรเดียนอะดูการวางเป้าการเดิน
น่าจะคิดเป็นเพราะเรเดียนเพราะว่าแบบการวางเป้า movement อะไรเงี้ย
ไม่มันเหลือแรงสุดท้ายแล้วพี่ตาลบอกไปเลย
ดู ดูไม่เก๋ออะเหลือแรงสุดท้ายเลย
เหลือแรงสุดท้ายแล้ว
ไม่ถูกก็ไม่รู้จะพูดว่าไงหรอก
ถ้าอันนี้มาออกมาบอลมาผมเลิกเล่นเกมเลย
ตอนนี้ใครคะแนนน้อยสุดนะ
สอง
เท่ากันเลย
พี่ตาครับ
คนเลย
อ๋อ
เท่ากัน
ผมว่า
เท่ากันเหรอ
ต้องม
ตังเฮียอะไรเท่ากันในสัตว์
ี
พี่ตอบว่าอะไรครับ
เรเดียนครับ
ผมว่าต้องมี
ก๊อป ไอ้ที่นี่ก๊อปแน่นอน
นี่แหละต้องมีแบบว่าคลิปพิเศษอะ
เฉลยเลยนะครับ
ครับ
Immortal ครับ
comp ฮีโร่ทั้งสองทีมมันเล่น comp ปกติแล้วก็ดูแบบดูหน้าเรเดียนอะ
การวางเป้า movement อะไรเงี้ยเหลือแรงสุดท้ายเลย
แรงสุดท้ายแล้ว แรงมันซ้ำกันได้
แรงจำได้ฮะ
เป็นไม้
ก็เดี๋ยวมันอันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับเป็นตัดสินระหว่างพี่ตาลกับทีเพราะว่าสกอร์กำลังนำสกอร์กำลังเสมออยู่ส่วนผมนำขาดละผมรอกินชิวๆ
กูไม่แพ้มันแน่แล้วกูไม่มีทางจะแพ้มัน
เฮ้ย
ตอบไม่เหมือนกันใครตอบกว่าคนนั้นได้
ตอบไม่เหมือนกันแล้วก็สมมติใครแรงใกล้เคียงกว่าก็ได้แต้มไปนะถ้าสมมติตอบผิดเฮ้ย รู้แล้ว รู้เลย
โอ้ยมีการตัดต่อซะด้วย
Motherfucker
ดิ้งจะดิ้ง
ขอตอบเลยครับ Silver ครับ
เอาดีๆ
ใจเย็นครับเราดูที่จบก่อนก็ได้นิดเดียว
ตอบไปแล้วครับตอบแล้วคือตอบเลยครับ
ถ้า
ตอบแล้วคือตอบเลยครับผมมัน
ไม่
เมื่อกี้บอกแล้ว
Silver ระหว่าง Iron กับ Gold กูก็ได้ ไม่ว่าโกจะออกหรือไอ้นี่ออก
ไม่พี่ตาผมบอกแค่ว่าผมมีเพื่อนพี่แบมเขาไม่ใช่แรงนี้อะพูดแค่นี้
ไอ้ ตอบไปแล้วตอบไปแล้วหมดสิทธิ์ครับ บอลครับ
ผมมีเพื่อนในเกมเขาอะ
บอลครับ
ปิดปากเลย
ดี
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ ตอบไปแล้วไอ้ฟาด อะไรที่มันออกมาจากปากมึงอะไม่สามารถพูดได้แล้วเฉลยเลย
บอลครับเฉลยเลยครับ
Silver ครับ
พี่ตาตอบ Silver ทีตอบบอล3 2 1เฉลยครับ
บอกแล้ว
แพลทินัม 3
บอกไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลย
เอาอย่างนี้ใครได้
ไอทีใกล้เคียงเหรอ
อย่างนี้ใครนะที่ตอบเลยนะ
พี่ตอบบอลพี่ตาตอบ Silver ใช่ไหม Silver ใกล้กว่า
บอล ตอบ Silver
Silver ใกล้กว่าบอลมันอยู่ข้างล่าง
Yeah แล้วกูเรียกรถไปกินตีน้อยตอนนี้ด้วย
ฮัลโหลแก๊ป มารับด่วนเลยครับ
แรงแพท
กูใกล้สุด มึงก็ยอมรับความพ่ายแพ้ซะ
แนบ
ตอนแรกมึงเปลี่ยนหน่อยว่าอะไรอะตอนที่มึงขอจะเปลี่ยนอะ
ไม่ อะไรนะ
ตอนที่มึงบอกขอจะเปลี่ยนอะ
กูจะเอาไอรอนเลยตอน เฮ้ยไม่เลี้ยงน้ำที่ฟิวนะ
เหลือไอติมกะทิก็ได้ ไม่ยอม
ขอยข้อดิขอยข้อดิ
ไม่
ไม่
ให้กูชนะมึงสักรายการหนึ่งก็ได้อะ
มีข้อพิเศษแล้ว
ขอยข้อดิ
กูโดนทำโทษมา2รายการแล้วทีให้ชนะมึงเถอะ
ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่มีตังค์อะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทายแรงของวันนี้นะครับวันนี้เราเล่นกันเป็นคลิปที่ว่าทีมงานเตรียมมาแต่เดี๋ยวครั้งหน้าครับเราจะทำการเปิดให้ผู้เล่นทางบ้านผู้เล่นที่เป็นแฟนคลับเราส่งคลิปเข้ามาครับไม่ว่าใครจะมีคลิปโหดแค่ไหนฮาแค่ไหนส่งเข้ามาได้เลยเดี๋ยว EP หน้าเรามาทายกันว่าพวกคุณทางบ้านแรงอะไรกันดีกว่า แต่อย่าโกรธกันนะเผื่อเหลือทายมั่ว
ครับผมแพ้ก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปเลี้ยงตีน้อยสองคนนี้ครับ
ผมจะต้องไปเลี้ยง
ขอบคุณมากน้อง
แล้วก็ฝากติดตามคลิป FULL SENSE นะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับหวังว่าจะสนุกคลิปแล้วก็ดิ่งด้วยครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จริงๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ